หากเป็นกรณีนี้คู่ต่อสู้เป็นคุณชายหลินข้าจะสู้แบบเผชิญหน้า คุณชายหลินระวังตัวด้วย ใช้การฟันพื้นที่เพื่อเพิ่มระยะการโจมตี ปรากฏว่าพลังสามารถใช้ในลักษณะนี้ได้ด้วย เอ๊ะ ใช้ประโยชน์จากช่องว่างของข้าจริงๆ เซียนเย่จัง ยอมรับความพ่ายแพ้เถอะ ข้ามีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง คือเคล็ดลับที่ข้าเพิ่งรู้ เดิมทีมันถูกสงวนไว้สำหรับเจ้าหลิงจุน หากเคล็ดลับเหล่านี้เอาชนะเจ้าไม่ได้ ข้าขอยอมแพ้ แล้วข้าจะรอดู นี่คือการผสมผสานระหว่างศิลปะการต่อสู้และพลังพื้นที่ หลินซิ่ว เอ๊ะ ร่างกายนี้มัน ยอมรับความพ่ายแพ้เถอะ เอ้อข้าแพ้แล้ว เซียนเย่จังแพ้งั้นเหรอ มันไม่ได้หมายความว่านายจะมีโอกาสที่จะเข้าสู่5อันดับแรกในครั้งนี้ใช่ไหม การแข่งขันครั้งก่อนหลินซิ่วทำไมเขาไม่เข้าร่วมล่ะ หากมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ เขาก็อาจจะอยู่อันดับต้นๆของรายชื่ออัจฉริยะก็ได้ ตระกูลหลินจะรุ่งเรืองอย่างแน่นอนในอนาคต หากเราสามารถสร้างความสัมพันธ์กับตระกูลหลินได้ อย่างเราก็สามารถรักษาความรุ่งเรืองของตระกูลไว้ได้เป็นเวลา50 ปีแน่ๆ เขามักจะถูกรายล้อมไปด้วยผู้หญิง พรุ่งนี้เขาจะขอใครสักคนมาที่หน้าประตูบ้านเพื่อแต่งงานแน่นอน แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงนางสนมก็ตาม อย่างไรก็ตามภรรยาคนสำคัญคือเจ้าหลิงจุน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าอายที่จะเป็นนางสนมของเขา ตั้งแต่ต้นจนจบมีคู่ต่อสู้เพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ เจ้าหลิงจุน